นักดาราศาสตร์นะครับได้ทำการค้นพบดาวเคราะห์แคระดวงใหม่ที่อยู่ในระบบสุริยะของเราเองนะครับ ดาวดวงนี้นะครับมีลักษณะคล้ายๆดาว Pluto แต่มีขนาดเล็กกว่ามากแล้วก็อยู่ในรัศมีวงโคจรรอบดวงอาทิตย์ที่ใกล้เคียงกับดาว Pluto ครับช่วงแนะนำตัวเนี่ยสั้นลงแล้วนะครับพี่หลามมีสามช่องครับ ไอ ที ก็ล้ำหน้าโชว์ถ้าเป็นเรื่องรถก็ขับรถดีๆและถ้าเป็นเรื่องอวกาศก็ช่องเรื่องเล่าอวกาศฝากกดซับกดติดตามทั้งสามช่องเลยนะครับเอาไปดูกันต่อโอ้นะฮะนี่เราพบเจออีกแล้วนะ
ครับผม
แสดงว่าระบบสุริยะเราเนี่ยเลยไปแถบแถบ Kuiper Belt เนี่ย
ครับ
มันมีอีกเยอะนะที่เราไม่เจอแล้วเราเจอเรื่อยๆนะเจอใหม่เรื่อยๆนี่ล่าสุดเจออีกดวงหนึ่งแล้วครับดาวดาวดวงนี้นะครับอยู่ในสถานะที่เรียกว่าดาวเคราะห์แคระนะฮะซึ่งจะคล้ายๆกับดาว
ใช่ครับ
Pluto
ครับผม
นะฮะแล้วอยู่ตำแหน่งใกล้เคียงกันด้วยชื่อดาว สองศูนย์หนึ่งเจ็ด โอ เอฟ สองศูนย์หนึ่ง เคยมีใครสงสัยไหมน้องบอลเคยสงสัยไหม
ครับผม
ทำไมเวลาเขาเจอดาวทำไมเขาถึงตั้งชื่อแบบนี้
อืม
ทำไมไม่ตั้งแต่มันจะมีชื่อเรียกขานอีกชื่อนึงนะ
ครับผม
อย่างเวลาไปเจอเซเลสหรือ Pluto อย่างเงี้ยเขาก็จะตั้งชื่อให้เขาทีหลัง
ครับ อืม
แต่ตอนเจอทีแรกเนี่ยมันจะเป็น code name แบบนี้ก่อน
อ๋อ
สองศูนย์หนึ่งเจ็ด โอ เอฟ สองศูนย์หนึ่ง ถ้าให้เดา สองศูนย์หนึ่งเจ็ด ก็น่าจะเป็นปีที่เจอ
อ่ะใช่ครับ
ใช่ไหม แต่ โอ เอฟ สองศูนย์หนึ่ง เนี่ย
ครับผม
มันมันมีความหมายอะไรน้องบอลลองถอดให้ดูหน่อยสิ
ตัว O หรือภาษาอังกฤษตัวแรกเนี่ยครับก็คือช่วงเวลาครึ่งเดือนของปีที่ค้นพบนะครับโดยอย่างเอ่อยกตัวอย่างให้นะครับอย่างเช่น
ครับ
A เนี่ยคือวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าของเดือนมกราคมแล้ว B เนี่ยคือวันที่สิบหกถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมนะครับ
อ๋อ อ่า
O ก็เลยจะเป็นวันที่สิบหกถึงวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมครับผม
อ๋อคือแทนที่เขาจะระบุเป็นวันที่เดือนปีมันจะยาว
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะไม่งั้นมันจะกลายเป็น สิบหก เจ ยู แอล สองศูนย์หนึ่งเจ็ด มันจะยุ่ง
ใช่ครับ
เขาก็เลยย่อมันให้มันเหลือตัวเดียว
อ่า
ซึ่งหลักการคือตัวอักษรหนึ่งตัวเริ่มต้นตั้งแต่ปีใหม่หนึ่งมกราคมก็เริ่มต้นด้วยตัว
ครับผม ครับ
A
ครับผม
ตัว A เนี่ยจะแทนช่วงเวลาครึ่งเดือน
อืม
หนึ่งถึงสิบห้ามกราคม
ครับผม
แล้วก็ขยับมาเรื่อยครับทีละครึ่งเดือนเป็น B C D E F G
ดี อ่า
ซึ่งตัว O เนี่ยช่วงกลางปีพอดี
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะอ่ะรู้เรื่องตัวแรกแล้ว
ใช่ครับ อ่า
สองพันสิบเจ็ด ช่วงเดือนกรกฎาคม
อ่า
F คืออะไรครับ
F ก็คือลำดับของวัตถุในรอบการค้นหาครับผมอ่า
อย่างเช่น
อย่างเช่น A เนี่ยก็คือหนึ่ง สองก็คือเออ B ก็คือสอง
อืม
ไปถึง Z เนี่ย Z คือยี่สิบห้าเพราะฉะนั้นลำดับของ
อ่า
F ก็คือลำดับที่หกครับ
อ๋อ ก็ระบุได้ง่ายๆเพราะว่า
ใช่
ในช่วงเวลาเดียวกันอ่าเข้าใจละ สิบหกถึง สามสิบเอ็ดกรกฎาคม
อ่า
เขาอาจจะไม่ได้เจอแค่ดวงเดียว
อ่าใช่ครับ
ถ้าเจอดวงที่เท่าไหร่ดวงไหนเป็นดวงลำดับไหนเขาก็เรียงกันเป็น A B C D E F ไป
ครับผม
จะได้เข้าใจง่ายเพราะฉะนั้นอันนี้คือ
ครับผม
F คือดวงที่หก
อ่าใช่ครับ
ในช่วงเวลานั้น
ถูกต้องครับ
เหลือสองศูนย์หนึ่งปิดท้ายสองศูนย์หนึ่งมันคืออะไรครับ
ครับผม สองศูนย์หนึ่งคือตัวเลขเอ่อที่บอกว่าการผ่านการนับลำดับ A ถึง Z มาแล้วกี่รอบครับผม
อ๋อโอ้โห
อืม
คือหนึ่งรอบเนี่ยถ้าเรานับดาวที่เราเจอ
ใช่ครับ
เราใช้ A ถึง Z เนี่ยมันก็จะได้ทั้งหมดยี่สิบห้าตัว
อ่า ยี่สิบห้า ถูกต้องครับ
นะฮะนี่ผมรู้มาจากช่องคนช่างสงสัยนะ
ครับผม
คุณเอกเนี่ยเขาบอกไว้ว่าเขาจะเว้นไม่ตัวหนึ่งตัว I
อ่า
ซึ่งอันเนี้ยยังไม่เข้าใจ
อ่า
ว่าทำไมต้องเว้นตัว I เพราะฉะนั้นหนึ่งรอบของตัวอักษรก็จะมียี่สิบห้าดวง
ครับผม
พอเลยจากยี่สิบห้าดวงไปเขาก็จะเริ่มนับใหม่
อ่า อ่า
นะฮะเป็นเป็นเลขถัดมา
ใช่ครับ
แล้วคำว่าสองศูนย์หนึ่งเนี้ยนะฮะถ้าเราอยากจะรู้ว่ามันคือดาวดวงที่เท่าไหร่ตั้งแต่นักดาราศาสตร์เรา ค้นพบมาตั้งแต่ต้น เราต้องไปคูณยี่สิบห้าใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าแล้วต้องบวกหกด้วย
บวกหกก็คือบวกลำดับอ่าลำดับเข้าไปอีก
ยี่สิบห้าคูณสองศูนย์หนึ่ง สองศูนย์หนึ่งนี่คือจำนวนรอบนะ
ครับผม ครับผม
อ่าสองศูนย์หนึ่ง ยี่สิบห้าคูณสองศูนย์หนึ่งบวกหก
ครับผม
จะได้ออกมาเป็นลำดับของดาวเคราะห์น้อยหรือดาวเคราะห์แคระที่เราพบเจอ
ใช่ครับซึ่ง
เท่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ
อ่าซึ่งก็เท่ากับ ห้าพันสามสิบเอ็ด ครับ
ฮ่า ที่ผ่านมานะครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน นักดาราศาสตร์ของเราเนี่ยเจอดาวเคราะห์ไซส์เล็กๆแบบนี้เนี่ยมา ห้าพันสามสิบเอ็ด ดวงแล้ว
ถูกต้องครับ
นะฮะซึ่งอันนี้ไม่รู้ว่ารวมเฉพาะในระบบสุริยะเราหรือรวมนอกระบบด้วยที่ส่องเจอด้วยนะ
อ่า ครับผม
ไม่แน่นะเดี๋ยวต้องไปหาอีกทีนึงอันนี้เราเราไม่ชัวร์
อ่า
นะฮะทีนี้เรามาดูรายละเอียดของดาวเคราะห์แคระดวงนี้ครับ
ครับผม
นะมันคือยังไงครับ
อ่ารายละเอียดของดาวดวงนี้นะครับก็คือถูกค้นพบด้วยกล้องถ่ายภาพเดิมในคลังข้อมูลกล้องของโทรทัศน์บลังโกในชิลีครับผม
ครับผม แล้วก็มีกล้องอีกตัวหนึ่งที่อยู่
อ่า แล้วก็มีกล้องอืม
ในแคนาดาฝรั่งเศสฮาวาย
ครับผม
คือเวลาเราถ่ายภาพดาวพวกนี้เราต้องอาศัยเครือข่ายกล้อง
ครับผม
จากทั่วโลกเพราะโลกมันหมุนไปเรื่อยๆ
อืมครับผม
เราต้องผลัดกันรับแสงในมุมต่างๆแล้วข้อมูลมารวมกัน
ครับ ครับผม
นะฮะดาวนี้มีขนาดเท่าไหร่ครับ
มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณเจ็ดร้อยกิโลเมตรครับ
เล็กมากนะ
ครับ
ดาว Pluto นี่ว่าเล็กแล้วนะดาว Pluto เนี่ยมีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ
ครับผม
สองพันสามร้อย กิโลเมตร
ครับ
แต่ดวงนี้มีแค่เจ็ดร้อยกิโลเมตรก็คือเล็กมากๆแล้วมันอยู่ไกลแค่ไหนครับ
อืม ครับผม
วงโคจรของมันนี้ครับ
วงโคจรอยู่ไกลจากดวงอาทิตย์นะครับก็คือประมาณ สี่สิบสี่จุดห้า เอ ยู ครับผม
อ่านะฮะคือดาวดวงนี้ มันจะเป็นลักษณะคล้ายๆดาว Pluto
ครับผม
วงโคจรของดาวที่อยู่รอบนอกเนี่ย
ครับ
มันจะไม่ได้เป็นวงกลมสม่ำเสมอ
อ่า
จริงๆทุกดวงอะ
ครับผม
ยกเว้นดาวพุธ ดาวศุกร์ดาวโลกอังคารเนี่ย
ครับผม
วงโคจรรอบดวงอาทิตย์เนี่ยเป็นวงรี
อ่า
มันจะมีช่วงที่เราอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์
อ่า
แล้วก็จะมีช่วงที่เรายืดออกไป
ครับ
อยู่ไกลจากดวงอาทิตย์อย่างดาวดวงนี้นะครับ สองศูนย์หนึ่งเจ็ด โอ เอฟ สองศูนย์หนึ่ง เนี่ยจุดที่ใกล้ที่สุดในวงโคจรเขาเนี่ยจะใกล้กับดวงอาทิตย์อยู่ที่ สี่สิบสี่จุดห้า เอ ยู
ครับผม
ซึ่งมันใกล้เคียงกับดาว Pluto
ครับ
ดาว Pluto ก็ประมาณ สี่สิบห้า เอ ยู
อ๋อ
นะฮะแต่จุดที่เขาสวิงออกไปไกลเนี่ย
ครับผม
มันสามารถไกลออกไปได้ถึง หนึ่งพันหกร้อย เอ ยู
โอ้โห
อ่าบอกอธิบายเพิ่มเผื่อใครเพิ่งเข้ามาดูไม่ได้เป็นแฟนประจำรายการเรา
ครับผม
เอ ยู คือระยะห่างจากโลกไปดวงอาทิตย์
ครับผม
ซึ่งมันจะทดอัดระยะทางได้เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านกิโลเมตร
อ่า
หนึ่งพันหกร้อย เอ ยู ก็เอา หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านคูณเข้าไป
โอ้
จะออกมาเป็นกิโลเมตร
ครับผม
ซึ่งคูณไม่ถูกเลย ไกลมาก
ไกลสุด
โอ้โห นะฮะ แล้ว ดาวดวงนี้มีรูปร่างกลมไหมฮะ
ๆมีครับเป็นเป็นเป็นดาวที่มีรูปร่างกลมแล้วก็มีมวลประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ของ Pluto ครับผม
อือหือแสดงว่าอาจจะเป็นดาวเคราะห์หิน
ครับ
ที่มีรูพรุน
อืม
เพราะว่าขนาดมันเล็ก
ครับ
แล้วมวลเนี่ยยิ่งน้อยเข้าไปใหญ่เลย
อืม
คือขนาดเนี่ยเทียบได้ประมาณหนึ่งในสี่ของ Pluto แต่มวลเนี่ยมีแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ของ Pluto แสดงว่าความหนาแน่นของตรงกลางไม่เจอเลยนะ
น้อยมาก ครับผม
ไม่แทบไม่มีเลยเป็นรูพรุน
ครับผม
นะฮะแล้วก็เป็นหนึ่งในวัตถุที่อยู่ไกลนะฮะในแถบ Kuiper Belt นะครับซึ่งการค้นพบนี้นะครับ มันก็จะไปเติมเต็มฐานข้อมูล ที่เรามีว่าเราเคยตั้งข้อสมมติฐานไว้
ครับผม
ว่า หรือว่าในระบบดาวของเราทั้งหมดเนี่ยมันจะมีดาวเคราะห์ดวงที่เก้าหรือที่เขาเรียกว่า Planet Nine
อ่า
ทุกวันนี้นะคำตอบมันเริ่มเบี่ยงเบนไปทุกทีแล้ว
ครับ
เพราะเราจะไปเจอดาวดวงเล็กดวงน้อยอย่างล่าสุดเนี่ยเราไปเจอมาอีก สามสี่ ดวงใช่ไหม
ครับ
บวกดวงเนี้ยเป็นดวงที่ห้าแล้วนะ
อืม
แปลว่าอะไรดาวเคราะห์ดวงที่เก้า Planet Nine เนี่ยอาจจะไม่มี
ครับผม
แต่มันมีดาวเคราะห์แคระดวงเล็กๆแบบนี้แหละที่ทำให้ รัศมีสนามความโน้มถ่วงเนี่ยมันดึงยูเรนัสเนปจูน
ครับ
ให้เพี้ยนไป
อ่า
นะมันไปรบกวน
ครับ
รัศมีของยูเรนัสกับเนปจูนเพราะพอเราเจอเยอะๆเราเจอดาวเคราะห์แคระเยอะๆอย่างเงี้ยมันเริ่มเข้าเขาละ
ครับผม อืม
เมื่อก่อนเราเคยคิดว่ามันมีดาวดวงใหญ่ใหญ่มากๆนะเขาเคยคิดว่า
ครับ
Planet Nine เนี่ยใหญ่ระดับดาวเสาร์เลย
โอ้โหใหญ่มากนะเนี่ย
แต่อยู่ไกล
อืม
อยู่มืดมิดเลยคือส่องยังไงก็ไม่เจออยู่ใน Kuiper Belt แล้วอยู่ไกลด้วย
ครับ
แต่มันใหญ่มากตอนนี้เริ่มไม่ใช่ละ
อืม
นะจากที่เรา เจอข้อมูลเนี่ยเราตามข้อมูลมาเรื่อยๆเราเริ่มเข้าใจแล้วว่าอ๋อมันอาจจะเป็นดาว สี่ห้า ดวงซึ่งวิ่งกันไปวิ่งกันมาแล้วก็ไปสร้างความแปรปรวนทำให้การคำนวณตำแหน่งและระยะเนี่ยหรือว่ารัศมีเนี่ยมันผิดเพี้ยนไป
ครับผม
โอ้โหส่งผลเลยครับนะฮะเราเกือบจะได้คำตอบแล้วว่าสุดท้ายเราไม่มีดาวเคราะห์ดวงใหญ่ดวงที่เก้า
ครับ
ของระบบเรานะแต่เราอาจจะไปเจอดาวเคราะห์แคระหรือดาวเคราะห์น้อยอีกหลายดวงเลยโอ้โหนี่ครับนี่คือความก้าวหน้าของการค้นพบดาวดวงใหม่ๆในขอบของสุริยะเราเองนี่แหละโอ้โหไม่ต้องไปไหนไกลเอาแค่รอบๆชานเมืองเราเราเรายังไม่รู้จักเลย
ครับผม
โอ้ไประบบดาวอื่นยิ่งไกลกว่านั้นอีก
ใช่ครับ
เรื่องเล่าอวกาศ